นะครับนี่ครับสำหรับการสมัคร เกี่ยวกับนี่ ให้ไปที่โฟลเดอร์นะฮะ โอเคแป๊บนึง ขอเปิดก่อน เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ วิธีทับเกมครับ ให้เข้าไปที่ไฟล์เกมเซิร์ฟอื่นก็ได้ครับเซิร์ฟไหนก็ได้ โอเคให้เรา ก๊อป มันออกมาให้หมด หรืออาจจะเอาพวก launcher หรือ Mini A ของเซิร์ฟนั้นออกก็ได้นะครับ กดไปที่ Copy ลืมบอกอย่างหนึ่งครับก่อนทำคือเราสร้างโฟลเดอร์มาก่อน ปุ๊บหนึ่งโฟลเดอร์ พิมพ์ชื่อเซิร์ฟไปก็ได้ครับหรือพิมพ์ชื่ออะไรที่เราเข้าใจก็ได้ โอเค คลิกเข้าไป แป๊บนึงครับ นี่ลืมดาวน์โหลด ก่อนขั้นแรกนี่คือลิงก์ดาวน์โหลดครับ โอเค ใส่โฟลเดอร์เข้าไปปุ๊บ กด Ctrl C นะครับสมมติว่าผมเสร็จแล้วอ่ะ ผมก๊อปลงเสร็จหมดละโอเค ต่อไป ขอแป๊บนึงครับ เรามาดูที่ตัวดาวน์โหลดเรา นี่ลิงก์กดคลิกดาวน์โหลด ปุ๊บมันก็จะเด้งหน้านี้มาให้ โอเคนี่บางตัวนะครับบางคน อาจจะคิดว่าเวลาเด้งนี้มันเห็นเป็นไวรัสนะฮะมันเป็นไวรัสโอเคเราจะเปิดขึ้นมา มันจะมีให้เขียนว่าเก็บไว้กดเก็บไว้ครับ แล้วกดเก็บไว้ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม มันก็จะเก็บไฟล์ไว้ให้ฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องไฟล์นี้ไม่ได้แฝงไวรัสหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับ โอเคเปิดแสดงโฟลเดอร์ กด Copy มาครับ โอเค สมมติว่าผม เอา patch จะทับ patch ทำเซิร์ฟวอลแซดโพไซดอนนี้ ในไดซีแล้วกันครับ โอเคผมว่าผมเสร็จแล้วผมคลิกขวา พอเรียบร้อยครับ เท่านี้นะครับการทับเซิร์ฟเวอร์ ก็เสร็จแล้วครับ กดคลิกแล้วเปิดดาวน์โหลดครับผมขอบคุณครับ